สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็พาที่บ้านเพนะคะ ตลาดบ้านเพค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็จอดรถอยู่ตรงถนนเลียบทะเลบ้านเพนะคะ ซึ่งด้านขวาก็จะเป็นท่าเรือที่จะไปเกาะเสม็ดนะคะ แล้วก็ด้านซ้ายก็จะเป็นโซนที่พักโซนร้านค้าโซนเซเว่นแบบนี้ค่ะ เรามาที่นี่เพื่อจะให้แบบว่าเพื่อจะมาดูสำรวจตลาดนะคะ ว่าบริเวณแถวเนี้ยค่ะ มีผู้คนเยอะมากน้อยแค่ไหน หรือว่าลักษณะของพื้นเพที่นี่ผู้คนที่มาที่นี่เป็นอย่างไรนะคะ ก็เลยมาดูบรรยากาศค่ะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูไปด้วยกันนะคะ อันนี้ก็คือถนนที่อยู่เลียบชายหาดนะคะ ขนานกับทะเลนั่นเองค่ะ ซึ่งข้างหน้าก็เป็นท่าเทียบเรือของเทศบาลตำบลบ้านเพนะคะ จะเห็นว่าตรงเนี้ยค่ะก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะบ้านเพนะคะ แหล่งท่องเที่ยวที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเนาะบ้านเพก็คือเป็นจุดขึ้นเรือที่จะไปเกาะเสม็ดค่ะ ซึ่งเกาะเสม็ดเนี่ยหลาย ๆ ท่านที่เคยไปก็น่าจะมีความประทับใจอย่างเยอะอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ตรงเนี้ยค่ะก็จะเป็นทะเลเห็นไหมคะช่วงนี้เป็นช่วงเรียกได้ว่าเป็นช่วงท่องเที่ยวค่ะ ก็จะมีรถบัสมีต่างชาติมาค่อนข้างเยอะ เราก็เลยมาดูอะค่ะ เพราะว่าที่ดินที่เราแบ่งขายใกล้หาดแม่รำพึง ก็จะอยู่โซนนี้เหมือนก็จะอยู่ใกล้ๆกับตลาดบ้านเพนะคะ เลยมีโอกาสได้พาทุกคนมาเห็นว่าแถวบ้านเพเนี่ยมีความคึกคักแบบไหน แล้วก็ผู้คนหนาแน่นแค่ไหนนะคะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะขออนุญาตวนกลับนะคะ เดี๋ยวไปกลับรถก่อนอันนี้ในนี้ก็มีโลตัสเนาะมีโลตัสซูเปอร์มาร์เก็ตมี CJ มีเซเว่นค่อนข้างหลายสาขา แล้วก็มีแมคโครด้วยนะคะที่บ้านเพ เพราะว่าที่บ้านเพค่ะต่างชาติเยอะชาวต่างชาตินะคะเยอะดังนั้นนะคะร้านสะดวกซื้อก็จะเป็นอีกที่หนึ่งที่อำนวยความสะดวกให้กับชาวต่างชาติที่นี่นะคะนี่แหละค่ะด้านนี้ก็จะเป็นทะเลแล้ว เดี๋ยวเราจะพาดูความคึกคักของแถวบ้านเพนะคะ ทุกคนจะได้เห็นนะคะว่าที่ดินที่เราแบ่งขายอะค่ะ ตรงใกล้ๆหาดแม่รำพึงที่ขนาดเริ่มต้นที่ 200 ตารางวานะคะ มันจะเป็นแบบไหนเนาะมันจะรองรับกลุ่มลูกค้าประเภทใดนะคะเนี่ยค่ะ ด้านซ้ายก็จะเป็นทะเล แล้วก็เป็นท่าเทียบเรือ ตรงนี้ก็จะมีแมคโครนะคะ เรียกได้ว่าถ้าเราไปซื้อที่ดินตรงนั้นเพื่อทำบ้านนะคะ ก็จะมีแหล่งที่จะจับจ่ายใช้สอยอาหารการกินนะคะเนี่ยค่ะแมคโครแล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นท่าเทียบเรือนะคะสำหรับที่จะไปที่เกาะเสม็ดเนาะเนี่ยค่ะถนนที่บ้านเพเป็นแบบนี้นะคะ ในตัวเมืองบ้านเพเห็นไหมคะคึกคักมากๆ แถวเนี้ยจะเป็นถิ่นท่องเที่ยวนะคะ เป็นถิ่นที่เป็นการพาณิชย์สำหรับนักท่องเที่ยว ทั้งนักท่องเที่ยวที่มาจากในประเทศกับต่างประเทศนะคะ นี่เลยค่ะ นี่ก็คือความคึกคัก เดี๋ยวเราจะพาวนเข้าไปดูตรงท่าเทียบเรือนะคะเผื่อท่านไหนที่ยังไม่เคยไปเกาะเสม็ดนะคะก็จะได้เห็นแถวๆนี้นอกจากจะเป็น ที่พักสำหรับผู้โดยสาร ก็จะมี ที่พักสำหรับจอดรถนะคะเผื่อลูกค้าที่แบบว่าไปท่องเที่ยวที่หาด ที่เกาะเสม็ดแล้วต้องการจะจอดรถอะค่ะแถวนี้ก็จะมีที่จอดรถนะคะรับฝากเป็นรายวันเนาะนี่แหละค่ะเป็นท่าเทียบเรือเห็นไหมคะก็คึกคักระดับหนึ่งนะคะคึกคักระดับหนึ่งเนาะ นี่ให้ดู นี่พามาดูแถวบ้านเพค่ะว่าเป็นอย่างไรนะคะเผื่อท่านไหนคิดที่จะลงทุนในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์แถวบ้านเพค่ะ ก็นี่เลยนะคะเนี่ยเป็นแหล่งนักท่องเที่ยวรอขึ้นเรือที่จะไปหอเสม็ดนะคะ นี่ พามาดูตรงนี้ค่ะเพราะว่าที่ดินแบ่งขายของเราที่เป็นเริ่มต้น200ตารางวานะคะมันก็จะใกล้ตรงบ้านเพตรงนี้แหละค่ะซึ่งแถวนี้เห็นไหมคะที่อยู่อาศัยที่เป็น ที่อยู่อาศัยที่เป็นที่อยู่อาศัยแบบประจำก็จะหนาแน่นแล้วเนาะโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่ตึกแถวแบบนี้ค่ะ แต่ว่า สำหรับบ้านพักบ้านเดี่ยวแบบนี้ก็อาจจะต้องห่างจากตรงนี้ไปหน่อยนึงนะคะดังนั้นนะคะเลยมาให้ดูว่ากลุ่มลูกค้าเผื่อท่านไหนที่กำลังจะหาที่ทำบ้าน ทำบ้านทำห้องเช่าแบบนี้ค่ะจะได้รู้ว่ากลุ่มลูกค้าเนี่ยค่ะเป็นใครนะคะ นี่เลยค่ะนี่คือถนนบ้านเพค่ะค่อนข้างคึกคักเหมือนกันนะคะ เพิ่งเป็นช่วงกลางวันเนาะช่วงกลางวันที่แบบนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาตินะคะก็จะมารอ ลงเรือที่จะไปเกาะเสม็ดเพราะว่าเกาะเสม็ดอะที่พักของเขาก็จะเริ่มเช็คอินประมาณบ่ายสองใช่ไหมคะดังนั้นช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเดินทางจากฝั่งเนี่ยเพื่อจะไปที่เกาะค่ะ นี่ โอ้หนาแน่นมากค่ะคึกคักเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะนี่คือในตลาดบ้านเพก็ มีชาวต่างชาติ มีคนไทย โอ้ เห็นแบบนี้แล้วก็ เป็นสีสันอีกแบบหนึ่งนะคะ นะคะ นี่เลยนะคะเดี๋ยวตรงไปก็จะไปตลาดที่เป็นซื้อของสดนะคะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนลองขับไปนะคะว่าจะสามารถขับผ่านตลาดได้หรือไม่นะคะ เผื่อท่านไหนไม่เคยมานะคะจะได้มาได้ถูกแล้วก็จะได้มองได้ออกค่ะว่าถ้าเกิดมาเที่ยวแถวระยองแถวบ้านเพอะค่ะจะมีตรงไหนบ้างที่สามารถเที่ยวได้นะคะ ค่ะ อืม ตรงนี้ถือว่ามันเป็นถนนช่วงหนึ่งที่เป็นวันเวนะคะที่จะผ่านเข้าไปตลาดเลยค่ะเผื่อท่านไหนที่แบบว่าไปพักในโซนที่เป็นพูลวิลล่าอาจจะพักใกล้ๆหาดแม่รำพึงแล้วจะเข้ามาซื้ออาหารทะเลในตลาดบ้านเพนะคะจะมีถนนบางช่วงที่เป็นวันเวค่ะก็จะได้ไม่พลาดนะคะ เดี๋ยวเราจะพาผ่านตลาดเข้าไปเลยค่ะ จะได้เห็นนะคะว่าตลาดเนี่ยคึกคักแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวพาเข้าไปค่ะ อันนี้ก็จะเป็นถนนที่อยู่ในตัวเมืองบ้านเพเหมือนกันนะคะ จะเป็นถิ่นที่มี ร้านค้ามีธนาคารอะไรแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะพอถึงตรงนี้ค่ะที่เขียนว่าตลาดบ้านเพข้างหน้าค่ะก็จะเป็นถนนวันเวย์นะคะ วันเวย์ค่ะก็จะเข้าออกทางนี้ทางเดียว จะไม่มีรถสวนมานะคะซึ่งปกติถนนเส้นนี้ค่ะก็จะเป็นถนนเส้นแบบวัฒนธรรมนะคะที่เวลาที่ทางบ้านเพเขาจัดกิจกรรมต่างๆหรือแม้กระทั่งช่วงสงกรานต์นะคะถนนเส้นนี้ก็จะเป็นเส้นที่ต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะที่มาเล่นสงกรานต์ค่ะ ก่อนหน้านี้เส้นนี้จะเต็มไปด้วยการค้าขายที่เป็นอาหารทะเลนะคะแล้วก็ เกี่ยวกับอาหารการกินที่มาจาก ทะเลประมาณนี้ค่ะแต่ปัจจุบันก็อาจจะเบาบางไปบ้างนะคะ เพราะว่ามีตลาดอีกที่หนึ่งที่อยู่ด้านนอกค่ะเรียกว่าตลาดร้อยเสานะคะ นี่คือขับผ่านตลาดบ้านเพเลยค่ะสำหรับท่านไหนที่ชอบอาหารทะเลสดๆนะคะก็เข้ามาที่ตลาดนี้ได้ค่ะแต่บางช่วงอาจจะต้องเดินเข้ามาค่ะเพราะว่า รถอะเป็นวันเวย์เนี่ยค่ะตลาดสดก็จะเป็นตรงนี้นะคะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวน่าจะเป็นชาวไทยนะคะที่ซื้ออาหารทะเลเพื่อจะไปปิกนิกริมทะเลค่ะริมหาดแม่รำพึงนั่นเอง นี่เลยนะคะนี่ก็เป็น ภายในตลาดค่ะ ค่ะทุกคนขับดูเลยค่ะเผื่อท่านไหนไม่เคยมานะคะก็จะได้เห็นบรรยากาศไปด้วยกันค่ะเป็นแบบนี้ โอเค นี่ก็ยังอยู่ในตัวตลาดอยู่นะคะ อยู่ในตัวตลาดอยู่ค่ะก็ นักท่องเที่ยวก็ไม่ค่อยหนาแน่นเท่าที่เคยสัมผัสมานะคะแต่ว่าก็ยังมีประปรายเนาะอาจจะเป็นเพราะว่าไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์ค่ะ แต่พรุ่งนี้ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์อะถ้ามีโอกาสก็จะพาทุกคนมาแวะดูอีกทีหนึ่งนะคะเนี่ยค่ะนี่คือตลาดบ้านเพนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวขวาเพื่อจะออกสู่ถนนสุขุมวิทค่ะแล้วก็ไปให้ทุกคนได้เห็นตรงตลาดร้อยเสานะคะซึ่งเป็นตลาดที่ขายอาหารแห้งและก็ของฝากค่ะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนของฝากนะคะเผื่อท่านไหน ที่มาแถวบ้านเพเนี่ยค่ะสามารถจอดรถหน้าร้านได้ เนี่ยค่ะผู้คนก็เยอะเหมือนกันค่ะ ป่าปลาย <laughs> เยอะเยอะแบบป่าปลาย เนี่ยค่ะ ถ้าตรงไปก็จะเป็นถนนสุขุมวิทนะคะ เนี่ยค่ะร้านค้าขายของฝากก็อยู่ริมทางแบบนี้ นะคะ เนี่ยค่ะภายในตลาดบ้านเพพามาที่นี่เพราะว่าเรามีที่ดินแบ่งขายที่ใกล้หาดแม่รำพึงแล้วก็ใกล้ตลาดบ้านเพตรงนี้นะคะเผื่อท่านไหนที่แบบวางแผนในการซื้อที่ดินหรือทำที่พักอาศัยอะค่ะจะได้รู้ว่าสถานที่ใกล้เคียงอะอยู่ตรงไหนบ้างนะคะแล้วก็ตรงเนี้ยค่ะเป็นตลาดสินค้าครบวงจรที่เป็นของเทศบาลบ้านเพนะคะก็ถือว่าเป็นถ้าเป็นพื้นเพละในพื้นที่จะเรียกว่าเป็นตลาดร้อยเสานะคะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวพาขับรถดู ใกล้ๆนะคะ ข้างในก็มีร้านค้าเยอะมากๆนะคะ ทั้งร้านอาหาร ร้านขายของแห้งแบบเนี้ยค่ะขายของฝากของที่ระลึกเนี่ยค่ะนี่ก็จะเป็นบรรยากาศ แถวนี้นะคะ สะดวกสบายค่ะบ้านเพถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะแหล่งท่องเที่ยวที่อยู่ใกล้หาดแม่รำพึงค่ะดังนั้นท่านไหนที่จะมาเที่ยวหาดแม่รำพึงค่ะก็มีอาจจะต้องมาแวะ ตรงตลาดบ้านเพนะคะเพื่อซื้อของฝากหรือของที่ระลึกนะคะหรือท่านไหนที่มาเป็นครอบครัวค่ะก็โดยส่วนใหญ่ก็จะมาที่ตลาดบ้านเพนะคะเพื่อซื้อที่อาหารการกินต่างๆไปนั่งรับประทานที่ริมทะเลนะคะ โอเคค่ะ นี่เลยเดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจอดตรงหน้าตลาดแล้วกันเนาะ <laughs> แล้วก็คุยกันค่ะก็ประมาณนี้นะคะวันนี้ที่พาทุกคนมาดูค่ะเพื่อไม่ให้แบบว่า เพื่อไม่ให้เสียโอกาสนะคะในการที่จะมาตรงนี้นะคะ ใดๆก็แล้วแต่ค่ะตรงในเขตบ้านเพอะค่ะในเขตบ้านเพหรือในเขตที่ใกล้กับ หาดแม่รำพึงนะคะก็ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะที่รองรับนักท่องเที่ยวตลอดทั้งปีตลอดทั้งปีหมายความว่าถ้าเป็นช่วง low season เป็นหน้าฝนนะคะก็จะเป็นนักท่องเที่ยวที่เป็นภายในประเทศแล้วก็โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวที่อยู่ภายในพื้นที่ค่ะที่ต้องการไปชมบรรยากาศทะเลนะคะส่วนที่เป็นหน้าร้อนพอเป็นหน้าร้อนระหว่างปลายฝนต้นหนาวตั้งแต่พฤศจิกาไปจนกระทั่งถึงพฤษภาแบบนี้ค่ะก็จะเป็นนักท่องเที่ยวที่เป็นชาวต่างชาติมาท่องเที่ยวแถวนี้มาพักผ่อนระยะยาวหรือมาอาศัยในช่วงหน้าร้อนที่นี่ค่ะดังนั้นนะคะพื้นที่ในเขตบ้านเพใกล้หาดแม่รำพึงก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งของอสังหาปล่อยเช่านะคะปล่อยเช่าหรืออสังหาสำหรับถ้าเกิดเป็นซื้อที่ดินเปล่าก็ถือครองระยะยาวแบบนี้ก็ดีเหมือนกันค่ะนี่ก็คือเป็นมุมมองของการวิเคราะห์นะคะสำหรับลูกค้ากลุ่มลูกค้าที่จะตอบโจทย์กับอสังหาในบริเวณนี้ค่ะแต่ว่าในเขตบ้านเพในตัวเมืองเมื่อกี้ที่เราขับรถผ่านนะคะโดยส่วนใหญ่ก็จะเริ่มหนาแน่นนะเนาะหนาแน่นในที่นี้หมายความว่าตึกรามบ้านช่องต่างๆก็จะหนาแน่นอีกอย่างนึงราคาในเขตในตัวเมืองของบ้านเพก็จะราคาขึ้นไปหลักประมาณ น่าจะมากกว่า6ล้านไปแล้วต่อไร่นะคะแล้วก็จะไม่ได้มีขนาดเล็กให้เราแล้วนะคะดังนั้นท่านไหนที่จะซื้อที่ดินสำหรับทำบ้านอยู่เองหรือว่าบ้านขายหรือว่าบ้านที่สำหรับปล่อยเช่าแบบนี้ค่ะก็ต้องดูพื้นที่ที่ นอกตัวเมืองบ้านเพไปอีกหน่อยซึ่งตรงที่ซอย ร้านอาหารครัวมะพร้าวอ่อน ก็เป็นอีกโซนหนึ่งนะคะเพราะราคาเนี่ยยังอยู่ตารางวาละ 4,990 เป็นต้นทุนที่กำลังดีเป็นต้นทุนที่สามารถต่อยอดให้กับลูกค้าได้นะคะแล้วก็เป็นพื้นที่ที่เดินทางมาที่ตลาดบ้านเพได้สะดวกนะคะดังนั้นท่านไหนที่กำลังมองหาการลงทุนในเรื่องของที่ดินในเรื่องของอสังหาในเขตใกล้หาดแม่รำพึงใกล้แหล่งท่องเที่ยวสำคัญของระยองก็อย่าลืมแปลงนี้นะคะเรามีขนาดเริ่มต้นของ200ตารางวาค่ะราคา 890,000 บาทนะคะยังคงเป็นที่ ยังคงมีเป็นโปรโมชั่นให้กับทุกท่านอยู่นะคะเผื่อท่านไหนที่กำลังจะมองหาที่ดินเนาะส่วนแปลงอื่นๆที่มีขนาด300ตารางวา350แบบนี้ค่ะเราจะให้ราคาตารางวาละ 4,990 นะคะเข้ามาดูแล้วก็จับจองกันก่อนได้นะคะชอบแปลงไหนก็ติดต่อเรามาได้ค่ะส่วนวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะที่เข้ามารับชมกันค่ะไว้เราเจอกันใหม่ในบรรยากาศที่ดินในที่อื่นๆที่เราประกาศขายอยู่นะคะเราจะพยายามพาทุกคนไปดู บรรยากาศโดยรอบให้เห็นนะคะ จะได้นึกภาพได้ออกว่าถ้าสมมติเราไปลงทุนที่ดินที่นั่นนะคะ อนาคตในการเติบโตของที่ดินจะเป็นยังไง มูลค่าที่เราจะสามารถสร้างให้กับที่ดินแปลงนั้น จะสามารถทำอะไรได้บ้างนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ